ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยอยู่กลางไร่เลยนะครับคันนี้ไม่ใช่รถเกี่ยวนะครับคันนี้รถไถนะครับเป็นรถแทรกเตอร์เป็น M6040 เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พอใจครับ
พอใจอยู่เนาะขึ้นได้สบาย
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
ลองทั้งหน้าและหลังขึ้นได้สบายสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นกว้างที่2เมตร10นะครับยาวที่5เมตรครับคันนี้5เมตรนะครับ
คุณพ่อว่ายังไง
ถูกใจไหมครับผม
ถูกใจครับ
ถูกใจอยู่หรอกเนาะ
ยกนิ้วยกนิ้ว
<laughs> โอเคครับผมไงขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับบ่อย่างเรามองไว้ได้ล่องแล้ว <laughs> ครับ อันนี้ก็เทสเรียบร้อยครับ M6040 นะครับ โอ้ลุ้นมากเลยอะ ตัวหางอะ ครับ
รถเขา ได้ บ่ได้ไปรับจ้างนะ
ครับพอได้ลากเนาะ
เออพอดี
พอได้ไปรถเจ้าของครับนี่ก็ ทดสอบบนท้ายรถเลยนะครับจะได้รู้ว่าขึ้นได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ครับเป็น slope นะครับเป็นตูดเป็ด slope หลังนะครับ มีไฟท้ายมีสะท้อนแสงให้เรียบร้อยนะครับผมใช้งานกลางคืน นะครับเดี๋ยวจะได้ ไปเก็บให้ลูกค้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ 083-338-3507 083-338-3507 นะครับเบอร์ติดต่อที่วิชัยนะครับไม่ไกลส่งฟรีนะครับถ้าไกลก็มีค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นของเฮาติดสวนยางนี่ครับโอ
แมนหมด คนทั้งที่แม้นหมดเลย
จักไรครับเนี่ย
มันหมด 80
ก็เป็นหาป่า
ทั้งคุณที่50ไร
ติดภูเขาเลยป่ะครับเนี่ย
แมน
ผู้ใดกรีดให้
เขาเจ้าจ้างเขาเจ้า
อ๋อ
ขีดบ่ไปดอก
นี่คือต้นเงาะครับต้นเงาะ
วัด
ที่จังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณครับ อุดรธานีอันนี้อำเภออย่างกันอำเภอ
ของบัวลำพู
หนองบัว โอ้
อำเภอนากลาง
หนองบัวลำพูครับอำเภอนากลางโอ้
หวานอยู่นี่
เดี๋ยวต้องซิมเบิ่งครับต้องซิมเบิ่งกัน ผมแต่เคยเห็นต้นเงาะด้วยพี่น้องเลย ว่าบ่เคยไปกินสวนจักเจียได้กินแต่ก็เขาเฮ็ดหมากมาแล้ว
ปลอดสาร
พุ่นครับอีกแม่นพุ่งพุ่นกับแม่น ส่งกลางให้มันล่ะครับมือนี่ หาสัญญาณอยู่กลางให้มันพุ่น มันบ่มีคืนครับ
เขาเลยกินเขาเลย
อยู่ตีนเขาเลยครับผม
โอ้ย
อำเภอหน้ากลางเนาะมันบ่
ครับแมน
อำเภอหน้ากลาง จังหวัดหนองบัว
กินเขามีไฟมีอย่างเรียบร้อยเมื่อ
อันนี้ไฟฟ้ามันบ่
ไฟฟ้าครับ
อย่างดี
ใส่สุดซัมเมอร์ดึงขึ้น
ปกติพ่อตามันนอนอยู่นี่บ่ครับ
แมนครับ
บักขามสมหรือบักขามหวานล่ะ
ขามสมปุ่นปลาขามหวานหมองลงข่อยลงมา
อ๋อที่แกนั่นก็แม่นบ่ครับนั่นป้า
มันแม่นเมื่อไหร่วะ
ที่80 ไร่เนาะ สุดแดนเลยครับพี่น้องนู่นเลยภูเขานู่นเลยครับ
ปลายางนี่ก็ปลายางมันด้วย
หวานซะด้วยครับเงาะ
ทุเรียนกำลังเป็นต้น
อากาศแถวนี้มันปลูกได้หมดเลยนะเนี่ย เงาะยังปลูกได้ครับเนี่ยเงาะหนองบัวครับ ทุเรียนกำลังเป็นต้นครับกำลังขึ้น ปลูก นี่เดี๋ยวได้กินทุเรียนหนองบัวครับ
มายงชิด
นี่มะยงชิด อันนี้ไม่ใช่หน้ามันนะครับก็เลยมีแต่ใบ โอ้มีทุกอย่างเลยอะ ปลูกทุกอย่างที่อยากกินเนี่ย
ยางนี่ลำไย
ส้มโอลำไย
เก็บเอาบักลำไยไปขายความสวนอยู่
โอ้ นี่ครับมาส่งกลางไร่เลยครับกลางภูปะเขาเลยฮะ ส่งทุกที่ครับ ที่มีสัญญาณโทรศัพท์
ลำไยไปให้เขาขาย
โอ้ครับนี่ครับมีลำไยด้วยครับ
ลำไยก็ขึ้นสวนมัน มีงาไปกล้วยพวก
โอ้
ครบเบิด
โอ
มาให้ครบ้เลยมาให้ได้
ลำไยเต็มคัน มีสวนลำไยพร้อมบ่ครับทั้งคุณ
พูด
บักเขียบก็มีตัวน่ะ
นี่ป้าบอกเขียบ3-4 ถุงก็ขึ้น
โอ้โห สุดยอดครับ นี่แหละเป็นความฝันของหลายๆคนครับ มีบ้านมีไร่มีนามีสวนกลางหุบเขาอย่างนี้บรรยากาศสุดยอดครับ ไฟฟ้าถึงด้วยนะครับเนี่ยไฟฟ้าถึงด้วย แต่ต้องคนไม่กลัวนะต้องคนแบบ สันโดษจริงๆถ้าคนกลัวก็อยู่ไม่ได้นะครับ สุดยอดครับสุดยอดครับโอเคครับ
ลงในเรื่องมืออื่นเสียงเขาเบิ้ง
อ๋อได้ครับผม <laughs> ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลงไงเลยครับผม โอ้ยบ่เคยเข้ามาคือกันหละจังซี่เนาะ
ให้เขาได้ตาหลายเปิดเบิ้ง
ครับ
ช่องวิชัย
นี่ก็ผู้ดูแลครับ ผู้ดูแล
ดูแลสวน
สวนครับ อยู่แบบสมถะนี่อยู่ได้ครับอยู่ได้
อยู่ประจำ อยู่ประจำเราอยู่บ่ได้ไปไสมาไส
อ๋อครับ
รักษาสวนรักษาต้นไม้ต้นหยังอยู่นี่ล่ะ
ครับ อยู่อย่างนี้ก็ต้องไม่กลัวครับ ต้องไม่กลัว
นอนอยู่นี่หลายคุณบ้านหลังนึง
ต้อง คนหลายเยินวะครับ
คุณได้บ้านหลังนึง
หลาย สายทางเขาบ้านเขาต่อไปสุดละ
ครับ
ตามสายทาง
อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ต้นว่ามั้ง
เป็นมาก็บ่เป็นมา
มันต้นใหญ่ๆมั้ง มันต้องใหญ่กว่านี้วะตา ครับ
สมควรเป็นนะน้ำเป็น
ส่งทุกที่ ที่มีสัญญาณโทรศัพท์ <laughs> เอางวดนี้ครับพี่น้องงวดนี้นะพรุ่งนี้รวย ซื้อเลย นี่ครับ ลูกค้าก็อยู่ที่จังหวัดอุดรครับ อุดรธานีอันนี้ก็เอาผลผลิตไปขายที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มีน้อยหน่ามีลำไย นะครับ ก็มาส่งนู้นนะครับรถจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เก็บเข้าอู่เรียบร้อยครับ ก็เอามาลากคันนี้นะครับคัน m6040 คันนี้นะครับ นะฮะก็คันนี้ก็ออกที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับ ของเรานะครับ ใครที่สนใจแทรกเตอร์ก็ติดต่อที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์ได้เลยนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรของผมก็ได้นะครับนี่ครับ จากเกษตรยนต์นะครับ 083-338-3507 ครับ 083-338-3507 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ อันนี้ก็ไปทำอีกคันหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ